สวัสดีนะครับ เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้งานดราม่า นะเอ้ยงานดราม่าก่อนนะ <laughs> งาน meeting
กินจักกินจักแก้วนี่เพื่อนเลย
งาน meeting เมื่อคืนนี้ก็ผ่านไปได้ดีครับ ถือว่า คุณ FC ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ที่มาร่วมงานกัน เป็นงาน meeting แรกที่เกินคาดอยู่ เกินคาดหมายความว่าอะไร เกินคาดหมายที่ห้องคิดไว้พี่น้อง
เป็นความคาดหมาย
meeting จริงเหรอ จัดอีกแล้วจะไปอีกทำ คือ แต่งาน meeting เนาะผมว่าเนาะผมกับโปรโมทงานประมาณเดือนหนึ่งไหม ถึงไหม
แป๊บเดียวอืม
เขาโปรโมทถึงเดือนบอ
เกือบไม่ถึงนะ
ประมาณเดือนนิดๆเดือนนิดๆโปรโมทงาน
ประมาณเกือบเกือบเดือนเออ ไม่ใช่ตั้งแต่นั้นหรอไต้หวันบอ
ประมาณนั้นแหละ
แต่นั้นอ่ะ แค่
โปรโมทงานนิดๆโปรโมทงานนิดๆเราก็ไม่คิดอะไรมาก ก็พากันซุ่มซ้อมเตรียมสถานที่ งานนี้น่ะพี่เล็กแบนโซเพื่อนเป็นแม่ค้ำใหญ่คือเพื่อนแบบว่า แบบว่าเพื่อนก็หาสถานที่หาออกเขตในหาอย่างมาจัดจังสินะพี่น้องเนาะหาออกในหาอย่างมาจัด
เป็นคนปลุกระดม
แล้วก็ เออเพื่อนปลุกระดมว่าทำสิจะทำเลยเราก็ตามจริงแล้วเราเราว่าเราจะทำช่วงแบบพฤศจิกายนนั่นแหละแต่ว่าเพื่อนแกเออทำเลยซ้ำซาบ้างซ้ำซาบ้างกับเฮ็ดเลยอย่างสินะพี่น้อง ซ้ำซาบ้างอืม ซ้ำซาบ้างกับเฮ็ดเลย ก็ได้เฮ็ดขึ้นมากมั้งนะพี่น้องก็เป็นบัตรราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ ก็เป็นงานแฟนมีตค่อนข้างกระชับกระชับมิตรแล้วก็ FC มาเจอกันแบบ นัดหมายนี่แหละไม่มีนัดหมายนัดหมายนะครับนัดหมาย
ตั้งใจมาเจอ
สนุกมากงานออกมาได้ดีมากงานออกมาดี แค่พี่น้อง คือ FC สนุก อาหารการกินก็อิ่มหนำสำราญ แต่บางคนเขาไม่ได้ค่อยโฟกัสเรื่องอาหารเท่าไหร่บางคนก็ไม่กินบางคนก็ เน้นเต้นอยู่หน้าห้างบางคนก็มาถ่ายคลิปอย่างเดียวบางคนก็มาเต้นอย่างเดียวมาเก็บคอนเทนต์อย่างเดียวมาถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ย อืมจังสิพี่น้องกับเมียน บางกลุ่มเผ่าพันธุ์แบบ กลุ่มกลุ่มบางกลุ่มกับแบบประมาณมาแบบ อาหารไม่มีเยอะเลย นี่เหรอหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอาหารว่างมากเออเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ เขาด่าหน้ากันเลยเดี๋ยวบางครั้งเขาด่ากันอยู่ใครก็ว่าจะไปซ่าเขาพี่น้องจะไปซ่าเขาเถอะให้เขาพูดไปเถอะว่า มันอยู่คนละโลกแล้ว มันอยู่คนละโลกแล้วเขาเขาปิดก็ต้องไปไฮซีนไฮยังเขาเขาสีบ้านนี่ก็สร้างแต่ว่าเขามวนแม่เมื่อคืนแม่เขามวนบักครับ FC ไม่กลับบ้านเมื่อคืนแม่ ป๊าด FC บ้านไหนฮูบอ รอบหน้าขอจ่ายสักห้าชั่วโมง อันนี้กี่ชั่วโมงสี่หรอหรือสาม
เอ่อตั้งแต่
สองทุ่มถึงหกทุ่ม
สาม สองสี่ชั่วโมง
สองทุ่มทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้จะเดินทางไปที่ประเทศบาเลน บินคืนนี้ ใครไปบาเลนบ้าง บอสบิ๊กบาเลน คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก น้องก้องวายุ น้องแอนนี่ ศิลปินไปสามคนนะครับ ศิลปินไปสามคน เอาจังซี่ รีวิวงานเมื่อคืนหน่อย รีวิวงานเมื่อคืนกับคนที่ไปมาจริงๆ คนที่ไปจริงๆ คนที่ไปอยู่ในงานจริงๆ คนที่ซื้อกลุ่มปิดจริงๆ ขอคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ คนละหนึ่งคอมเมนต์ เมื่อคืนนี้ ห้าพันสี่ร้อย คนอยู่ในกลุ่ม ที่เป็นคนดูจริงๆเนาะ แล้วก็ในในงานก็หลายร้อยคน ห้าร้อยอัพ เออ แต่ห้องแต่ว่า meeting เราเป็นห้องแอร์นะ ไม่เอานะ meeting เราคืออยู่ในห้องแอร์นะ อันนี้คือข้างหลังเก็บกระเป๋านะ จะไปบาเลนนะมีงานนะนี่
แต่ว่าพอที่
เออ
ต้องเป็น
มีงานมีการทำอยู่นะนี่
อ๋อ
อันนี้ก็
ให้กำลังใจ
บริวารทั้งหลายแหล่แล้วตรงนี้
อันนี้ให้ยังให้กำลังใจบอกให้กำลังใจเราไปส่งสนามบิน
ให้กำลังใจ ตาให้กำลังใจ อันนี้จะไปเมืองนอกพี่น้อง หัวตะวันแต่เกาหลีก็จะไปอีกแล้ว จะไปอีกแล้ว บินเก่งจัง กับเพื่อนให้ไปเนาะเพื่อนไหนเพื่อนจ้างเนาะ ทีมงานอบอุ่นมาก รับชมทางบ้านสนุกมาก เมื่อคืนนี้ชื่นชอบอยู่ ขอชื่นชมทีมงานนักแสดงของเราทุกๆคน มีเวลากระชั้นชิดนิดหน่อย แต่ว่าทำออกมาได้ ไม่เต็มไม่ร้อยก็เก้าสิบอยู่ ถือว่าพึงพอใจอยู่ เกินคาดหมายอยู่สิอ่าเหมือนช่วงแดนเซอร์ขึ้นมันก็จะมี sound ตะกุกตะกัก แต่ว่าหน้างานมันชัดดิ หมายความว่าหน้างานมันชัดแต่ว่าพอเปิดออกไปปล่อยออกไปในอันไรสวยมันมันอาจจะค้างๆเสียงมันจะค้างนิดนึงอ่ะพี่น้อง สนุกม่วนจอยแต่ละคน อยู่ในกลุ่มปิดค่ะสนุกมาก อันนี้ กินยาแก้ไอก่อนขึ้นเครื่องนะครับ จะได้นอนหลับ บินเกือบแปดชั่วโมง อืม บาเรน พี่น้องทางบาเรนมาไหนนี่ มาเบิ่งมาในโตเกียวนี่ มีคนบอกอะไรบ่นี่มาที่ไหนมา Policy want to drink a wine จริงๆแล้วนะครับ วันนี้เราดูตั้งแต่เปิดงานเลิศมาก รีวิวเข้ามาใครดูเมื่อคืนนี้รีวิวหน่อย รีวิวแน่ย่องแน่ เพื่อนมา อยากเห็นมันเปิดวงน้องคงอลังการ อลังการกว่านี้สิบเท่า ถ้าสำเร็จตามเป้าหมาย
ไข่สิขึ้น
อืม อลังการกว่านี้สิบเท่า เพราะว่าจะมีพอบมีคนมีกระบะมีอะไรเข้ามามีโอ้ย ก็เลยข่อยก็เลยผมผมก็เลยพูดในงาน meeting ว่า วันที่แปดตุลาอยากให้ FC แบบเนี่ยเน้นๆอย่างเงี้ยไปอยู่หน้าเวทีเลย ไปโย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 ่สินะแต่อันนี้คาดการณ์นะว่าวันเปิดวงเด็กหน่อยตัวกี่ไม่ซีนี่ บริหารกรรมเนื้อข้อไปเลย มาลัยแน่น เท่าที่เท่าที่ซาวรู้เสียง วันเปิดวงแปดตุลาคนจะไปเยอะมาก แปดตุลา โรงเรียนบ้านพระคือ ตำบลพระลับ จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมือง อิจฉาเขาไปหน้างาน เมื่อวานนี้ มีคนแอบมาหลายคน แล้ว เพจต่างๆที่แอบเข้ามาเนาะแบบแบบมาให้กำลังใจกันสินะ เอ้ามาได้เหรอสิเม เพิ่นข่อยกับข้างานเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี้ถ้าเกิดไม่ได้คุยกับใครต้องขออภัยด้วยว่า จะเดินจากออกจากห้องห้องห้องพักผ่อนน่ะออกมาจากข้างนั้นแล้วเดินมาหน้างานน่ะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า ร้อยเมตรเนี้ย พอถ่ายรูป ถ่ายรูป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 เจอกันพักคือเปิดวงอยู่ใกล้บ้าน เจอเลยครับ อยากได้ยาดมแป๊บหนึ่งจ้า นี่เหรอ ตอนนี้ยาดมเราดังมากทุกคน ยาดมฟินแหงดังมากตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้ว ดังไปทางสร้างก่อนก่อน ตอนนี้ไปที่เกาหลีแล้วแต่บาเลนล่ะ บอกคุณแม่ จะไปบาเลนแต่ว่า
ตอนนี้เพิ่นสั่งแล้ว
เคยเรียกบอกว่าขอเป็นเป็น next station ในบอล next time ในบอลเพราะว่ายอดจองที่เมืองไทยก็เยอะแล้วตอนนี้ที่เกาหลีนะ จองมาพันกว่ากระปุก เพราะว่าอย่างที่เพราะว่าเคยเอาไปให้คน คนไทยในเกาหลีได้ดมแล้ว เพื่อนก็เลยติดใจ อืมวันนี้ใครมารอเอฟยาดมฟินแหง ยาดมแก้เคียวดมแล้วหายเคียวดมทุกวันหายเคียวทุกวันรอแป๊บหนึ่ง ทุกอันบอกเนี่ยเราบอกว่าเปิดระบบไว้ค่ะทา เอฟ ซี ถ่าจองแล้ว ถ่าจองแล้วผมมีให้แค่ประมาณห้าร้อยกระปุกนะครับ ไม่เกินพันไลฟ์สดนี้นะโควต้าแค่นี้ ใครใครตุนได้ตุนเลยเพราะว่าตัวนี้การตลาดก็อย่างที่เห็นแหละไปเกาหลีเขาก็ ปังอยู่ยอดขายตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้เปิดขายเป็นทางการแต่ว่าวันนี้วันแรกเลยและตอนนี้หลังจากนี้จะเปิดขายเป็นทางการนะครับ ของจริงต้องสีฟ้าและหนังสือต้องเป็นเลื่อมๆนะครับ เห็นไหม
เราบอกกันนอนแล้วเหรอ ไลฟ์สดกำลัง
อืม อืม
กำลังอะไร
ลีโอทำถึงมาก อ่ะ ยาดมฟินแฮงทำไมถึงชื่อฟินแฮง ตอนแรกอะผมไปเกาหลีไปทำคลิปเขาบอกว่ายาดมคันแฮงไม่ใช่คันแฮงนะของเราคือฟินแฮงฟินแฮงแปลว่าฟินอย่างแรงฟินแบบแรงๆฟินแบบเยอะๆถ้าคนภาคกลางกำลังดูอยู่อย่างคือฟินแฮงหมายความว่าฟินมาก ฟินจริงๆ ฟินจริงๆดูนะ ผมจะพกไป ปีหน้าแฟนมีตเกาหลีจองคิวแล้ว ขอเสียงคนรอยาดมฟินแฮงหน่อยอะ ขอเสียงคนรอยาดมฟินแฮงใครอยากได้ยาดมฟินแฮงพิมพ์คำว่าฟินแฮงเข้ามา ผมมีแค่ไม่เกิน อย่างมากพันชิ้นเพราะตอนนี้ ยุโรปก็จองยาดมผม เกาหลีก็จองหนักมาก แล้วก็สวีเดนก็ทักมาว่าขอเก้าร้อยกระปุก แล้วเมืองไทยไม่ได้ขายแต่ตอนนี้สินค้าเตรียมบินแล้ว ข่อยงงมากพี่น้องอันนี้ข่อยงงจริงเกิดเหตุอะไรเกิดเหตุจากที่ ไปถ่ายคลิปอยู่ ปลาย cover ปลายฟ้าเสียงใหม่พัชรีอยู่ที่กลางเมืองเกาหลี แล้วคนรอสั่งยาดมเยอะมากอืมเพราะแล้ววันนี้ ยาดมขอเปิดตัวในราคาที่ พิเศษสุดๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบดมกลิ่นผมไม่แก่ ไม่เท่า ตอนแรกว่าเดี๋ยวบอกว่ามันจางนะแต่พอปรับสูตรของจริงออกมาแล้วมันเดี๋ยวว่าอะไรสมมติว่าอุ๊ย ดีขึ้น
เท้าคาง
ตอน ตอนแรกตอนแรกมันจะเป็นแบบ feel แบบเริ่มต้นตอนทดสอบจนกว่าจะเป็นกลิ่นเนี้ยก็เลยไปปรับปรับปรับจนแบบโอเคคนดมยาดม ไม่ว่าไม่ว่าคุณเคยชอบยี่ห้อไหนก็ช่างเนาะตอนนี้ TikTok ไม่กล้าขายเพราะกลัวไม่ทัน คอยบอกล้าคอยบอกล้าปล่อยคอยบอกล้าเล่นก็ระบบ TikTok พี่น้อง เพราะว่าทาง TikTok ดูจากยอดแล้วต้องมีของอย่างน้อยสองหมื่นชิ้นถึงจะขายใน TikTok ได้ถ้าเปิดขายปุ๊บไม่มีสินค้าใน TikTok โดน TikTok
อันนี้ไม่เช้าใช่ไหม ใช่ไหม
ผมไม่กล้า
กดแดง
ผมไม่กล้าขายใน TikTok ว่ารู้ไหม
ๆได้ขีด
ถ้าผมปล่อยคลิปปุ๊บมัน mass มันบุ๊บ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 ผมต้องมีของอย่างน้อยสอง หมื่นชิ้นแต่วันนี้มีของไม่กี่พันชิ้นแล้วลูกค้าจองจองจองแม่ค้าจาก ยังไง แม่ค้าจากกันต่างพื้นที่ต่างประเทศจองเข้ามาใครอยากได้พิมพ์ว่าฟินแฮงเข้ามาผมจะให้ราคาเฉพาะในส่วนนี้จริงๆนะเพราะว่า ทำไมถึงไปเกาหลีผมไปวางที่ตลาดเกาหลีเขาก็ จริงๆเกาหลีอยากได้ห้าพันชิ้นบอกตรงว่าเกาหลีอยากได้ห้าพันชิ้น ผมบ่มีปัญญาเฮ็ดให้ ผมว่าให้ผมขายเขาไอ้คนไทยซาสักวันซาเกาหลีเอาไปแล้ววันนี้ห้าร้อยชิ้น
หมดแล้วนี่
แย่งกันตาหลู
เกาหลีหมดแล้วนี่ครับ
นั่น นั่น
หมดแล้ว
บริบอกเรนเดอร์เกาหลีเบิร์ดแล้วหาร้อยชิ้นบ่พ่อขาย
จริง
แก้คันดมแล้วแก้คัน ตัวนี้เป็นกลิ่นที่คิดสูตรมาใหม่เลยพี่น้องเจ้าเคยดมยาดมตั้งแต่เด็กหน่อยหอดไงปานียาดมส่วนมากอัดแน่นด้วยสมุนไพรที่ดมแล้วรู้สึก เจ้าเคย พี่น้องเคยอันนี้ไหมเคยไปขึ้นเครื่องบินไหมแล้วขึ้นรถขึ้นรถทัวร์ไหมขึ้นรถทัวร์ไหมพอเขาเปิดยาดมปุ๊บมันจะมีกลิ่นยาดมตึ้งอุ้ยเท่าจังกลิ่นนี้แต่ว่ากลิ่นนี้มันมันจะไม่เท่ามันจะเป็นกลิ่นเขาเรียกว่าอะไรออก modern modern ที่แบบว่า กลิ่นอย่างคือกลิ่น modern มันเป็นกลิ่นที่แบบว่า เปิดแล้วไม่เชยไหม มันไม่เชยถ้าเปิดแล้วมันเชยคือมันจะเป็นเท่าๆมันจะเป็นแบบเปิดปุ๊บนึกถึงคุณยายอันนั้นคือเป็นกลิ่นรุ่นรุ่นรุ่นแบบ original เขาแต่เราก็เลยคิดค้นสูตรบอกโรงงานว่าคอยว่ากินแบบเปิดมันเราคือพอคิดพอยายจันบ่เอา คือพอยายขาวก็บ่เอาดิ เปิดว่าเราเป็นคุณยายเป็นอย่างบ่เอาเปิดว่าก็เป็นแบบฟินแลนด์ฟินขับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิเอาความเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปากประเดี๋ยวว่าบ้าบอทันสมัยไปไปไปพกไปทุกที่เพราะแล้วก็เลยเป็นกลิ่นฟินแหงก็เลยเป็นยาดมฟินแห้ง เอางี้วันนี้ใครอยากได้ผมขอเปิดราคาที่เจ็ดสิบเก้าบาท เจ็ดสิบเก้าบาทเด้อ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งชิ้นเจ็ดสิบเก้าบาทพิมพ์รหัสยอยักษ์ศูนย์หนึ่ง สองชิ้น ค่าส่งสามสิบบาทถ้าสั่งห้าชิ้นขึ้นไปส่งฟรีจบ สั่งห้าชิ้นขึ้นไปส่งฟรีจบห้ากระปุกส่งฟรีจบ จบ พิมพ์รหัสตามนี้เลยหนึ่งกระปุกยอยักษ์ศูนย์หนึ่งสองกระปุกยอยักษ์ศูนย์สองห้ากระปุกยอยักษ์ศูนย์สามสิบสองกระปุกยอยักษ์ศูนย์สี่ ตั้งแต่วันนี้จงจำว่ายาดมฟินแหงจะไปทุกพื้นที่ตีตลาดทุกพื้นที่แล้วจะเป็นของขาดตลาดว่าแล้วใครดมก่อนรีวิวก่อน เห็นไหมขนมเปี๊ยะที่เขาดังๆน่ะเห็นบอง ยิ่งรีวิวยิ่งได้ยอดวิวแล้วของมีกระแสแล้วอร่อยมีคุณภาพเอาวองตรงเหมือนขนมเปี๊ยะละนุ่นทำไมถึง mass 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 เพราะคนรีวิวอร่อยจริงอันนี้ขนมเปี๊ยะละนุ่นนี่คืออร่อยจริงแล้วคนรีวิวจริงเหมือนยาดมที่จากการพูดว่าเป็นอย่างคนคือแย่งกันคักแท้แย่งกันคักยาดมมีเป็นร้อยเป็นพันแต่นี่คือยาดมของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เป็นยาดมกลิ่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กลิ่นที่คิดออกมาจาก Morning Face ตื่นขึ้นมาลองดมดู เจ็ดสิบเก้าบาทต่อกระปุกนะถ้าสั่งต่ำกว่าห้ากระปุกจะมีค่าส่ง แต่ถ้าเกิด สั่งห้ากระปุกขึ้นไปส่งฟรี ส่งฟรี ยอยักษ์ศูนย์สามส่งฟรีจบ ยอยักษ์ศูนย์สามส่งฟรีจบหมดแล้วหมดเลย เพราะว่ากลิ่นนี้ผมตั้งใจทำออกมาให้มันถูกจริตกับตัวเองก่อน เพราะผมมาเข้ามาเปิดกระปุกมาแล้วนึกถึงยายจันไม่เอานึกถึงยายนวลก็ไม่เอานึกถึงแม่นกก็ไม่เอาเพราะอะไรต้องนึกถึงอะไร นึกถึงคนรุ่นใหม่คืออะไรเพื่อนฟินแลนด์สิยูริสิซีแกมสิเราเป็นคนรุ่นใหม่สิ เห็นบอก ถ้าเปิดมาตึ้งๆเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบกลิ่นยายาดมที่มันเหม็นๆแบบเขาเรียกอะไรที่มันเป็นกลิ่นฉุนๆแบบสมุนไพรแต่บางคนชอบนะ คนเราชอบแตกต่างกันไปแต่ผมอยากให้ลองดูว่า ของผมเนี่ย ทำไมถึงว่าฟินแฮงตอนแรกไม่ตอนแรกไม่ได้คิดออกเลยอ๋อมันคือฟินแท้ดมแล้วฟินจังแต่เราจะเป็นยาดมฟินจังบอบอกฟินจังบอกเอาฟินแฮงเพราะมันแฮงตามใจ อืม เพราะแล้ว รหัสยอยักษ์ศูนย์สาม ห้าชิ้นสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหนึ่งชิ้นก็ได้นะเอาไปลองดูก่อนบอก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 บังคับ พิมพ์รหัสพร้อมจำนวนเด้อพิมพ์รหัสพร้อมจำนวนอาทิเช่น ถ้าจะเอาห้า พิมพ์รหัสพิมพ์หน้าพิมพ์ยอยักษ์ศูนย์สามเท่ากับห้าคุณจะได้ห้าชิ้นส่งฟรีไปเลยแล้วแต่ แล้วแต่เจ้า นี่นะครับกระปุกของจริงตัวคำว่าฟินแฮนจะเป็นหนังสือเลื่อมๆ